พลพรรคนักปรุง HOMECOOKED
สำหรับเมนูนี้นะครับก็ได้ไอเดียมาจากมาเซโซบะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะเปลี่ยนมาใช้เป็นเส้นสปาเกตตินีแทนเสิร์ฟแบบ al dente เพื่อให้ได้ texture ที่เสริมความอร่อยมากยิ่งขึ้นครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะครับโอเคน้ำมันเริ่มร้อนนะครับเราก็ใส่หมูบดลงไปได้เลยนะครับ พอหมูเริ่มสุกดีนะครับเราก็จะเอาซอสโทบันจันนะครับใส่ลงไปใครที่ไม่มีซอสโทบันจันนะครับก็สามารถทดแทนได้ด้วยการใช้พริกกระเทียมแล้วก็เต้าเจี้ยวเอามาผัดด้วยกันครับ โอเคสุกดีแล้วนะครับเราก็จะยกออกจากเตานะครับพักเอาไว้ต่อไปเราก็จะมาทำตัวซอสกันนะครับเริ่มจากโชยุนะครับใส่ลงไปในหม้อมีมิรินนะครับน้ำส้มสายชูครับน้ำตาลทรายแล้วก็ตั้งไฟให้เดือดครับ เดือดดีแล้วนะครับผมปิดไฟเลยแล้วก็จะใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะครับก็พักเอาไว้นะครับก็อย่างที่บอกนะครับวันนี้จะเป็นเมนูฟิวชั่นผมก็จะใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะครับเพื่อเป็นการปรุงเส้นเราใช้เป็นเส้นสปาเกตตินี่นะครับของแอ n เนซี่นะครับวันนี้เราใช้เป็นเส้นสปาเกตตินี่นะครับเบอร์สองครับก็จะมีขนาดเส้นที่เล็กกว่าสปาเกตตี้ลงมานิดหนึ่งนะครับเส้นพาสต้าของแอ n เนซี่เนี่ยครับก็ถูกอบด้วยอุณหภูมิต่ำเป็นระยะเวลานานนะครับก็เลยทำให้ได้เส้นที่มีสีเหลืองสวยงามนะครับแบบนี้เลยก็ผลิตจากแป้งดูรัมชั้นดีจากอิตาลีนะครับกินเนี่ยก็จะได้ texture ความเหนียวนุ่มหนึบนะครับพาสต้าเนี่ยครับก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของประเทศอิตาลีอย่างหนึ่งเลยนะครับเวลาที่เรานึกถึงการทำพาสต้านะครับต้องแอ n เนซี่เท่านั้นพอน้ำเดือดดีแล้วนะครับเราก็จะใส่เส้นลงไปต้มเลยสำหรับระยะเวลาต้มเส้นนะครับก็จะมีเขียนบอกอยู่ที่ซองนะครับว่าถ้าต้มแบบธรรมดาหกนาทีถ้าอยากได้ al dente สี่นาทีนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะทำแบบ al dente เพื่อรักษา texture แบบอิตาเลียนแท้ๆนะครับ ครบเวลาแล้วนะครับเราก็จะมา drain เส้นพาสต้าเลยนะครับกลิ่นหอมเลยนะครับแล้วก็สังเกตสีนะครับสีทองสวยงามมากเลยนะครับสะเด็ดน้ำเสร็จนะครับเอามาใส่ในชามผสมจากนั้นนะครับเราก็จะรีบเอาซอสที่เราผสมเอาไว้นะครับเราก็จะใช้ซอสนี้คลุกไปเลยนะครับเส้นจะได้ไม่ติดกันสำหรับสูตรนี้นะครับผมจะทำให้ออกเค็มนำนะครับแล้วก็หวานตามเล็กน้อยใครที่ชอบทานหวานๆสามารถเพิ่มน้ำตาลได้นะครับ สำหรับคนที่ไม่สะดวกใจในการทานไข่แดงดิบนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนไปใช้เป็นไข่ลวกหรือว่าเป็นไข่ดาวก็ได้ครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ